สวัสดีครับมื้อนี้วันที่6นะครับวันอาทิตย์ที่6สิงหาคม 2566ยังอยู่ตลาดอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เอาเบิ้งตัวนี้ของพ่อใหญ่แหวงเอาสวัสดีครับพ่อใหญ่แหวง แม่นี่บ่ครับบ่ ใหญ่แหวงเปิดตัวไหนครับนี่
ตายครับ
20,000 ไป
2,000
22,000 22,500เนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นแม่สาวบ่ครับบ่
แม่สาว
แม่สาว 22,500
งวด2 ปีพอดีครับ
2 ปีพอดีเนาะ
ครับ
22,500งวด2 ปีสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูงน่าจะเป็นร้อย หมื่นสี่ร้อยสี่อยู่ดอกครับ
140เนาะ
135บวกรถเนาะ
อ่างทองดีเนาะเอาแข้งขาไว้ตอนนี้
ครับรับประกันตำหนิ
รับประกันตอนนี้ให้เด้อเอานี่ครับเอาสวยๆเล็บสวยเล็บสวยหน้าตาดี
เที่ยงดี
สมบูรณ์ทั้งใต้ก็ดีเนาะ
ครับ
ทั้งใต้ก็ดี 25,500
22,500
โอ้ 22,500
ครับ50 กิโลส่งฟรี
50 กิโลส่งฟรี
ครับ
22,500
ครับ
เอาเบอร์โทรยายแหวงครับ
ถูก ครับ 086
086
414
414
9017
9017
ครับ
พ่อใหญ่แหวง
พ่อใหญ่แหวงงัวเลี้ยง
เมื่อยบ่ดี
พ่อใหญ่แหวงงัวถือก็ว่าได้
เอาโทรมาเบอร์นี้ละ
ครับครับ
อันนี้ห้อง แม่ลูกนี่บ่ครับ แม่ลูก โอ้ลูกใส่เมาสวยๆตัวเมียบ่ครับลูกเพิ่น โอ้ลูกผู้เนาะ น้องไม่อ้วนบ่เนี่ย โอ้ลูกผู้นะครับเด้อนี่ลูกผู้ลูกที่สองที่สามครับ โอ้เป็นลูกแรกของเพิ่นบ่ เป็นลูกแรกได้ยินให้แม่เป็นตัวผู้นะครับแม่ยาวดีเด้อ สูงเท่าไรล่ะครับแม่เพิ่น145บวกลำตัวยาวๆดีนะครับเอาเบอร์เรื่องได้แข้งขาบ่มีเนาะทกถอนบ่ได้เนาะ เปิดเท่าไรล่ะครับแม่ลูกบ่นี่ 47,000เนาะ แม่ลูกแม่ยาว 47,000เดี๋ยวผมเบิ่งลูกให้ก่อนเด้อ อันนี้เป็นลูกไส้นะครับเด้อไส้เมานี่นี่รูปหล่อๆนี่ล่ะ รูปหล่อๆนี่อ้าวนี่รูปหล่อๆเป็นลูกแรกนะครับเด้อ <laughs> นำกล้องมาชึบ เป็นลูกแรกของเพิ่น
แต่ลูกเพิ่นก็ได้13
คมเดียวแม่อ้วน เอา คมนี่ 30,000เท่าไหร่ก็แม่อ้วน โอ้ 47,000เด้อครับ 47,000เอาบาทนี่ บาทนี่โคมนี่บาทนี่ แม่ขาวขาวบาทนี่ เอา37ลูกเมียเนาะนี่เนาะ เอาลูกเมียนะครับลูกตัวเมีย 37,000ครับ เป็นลูกตัวที่สองนะครับเนี่ยเด้อลูกตัวที่สองตัวเมีย เอา 37,000ครับแม่ลูกแม่ลูกเอา แม่สูง140 140บ่140บวกลำตัวยาวครับแม่ก็ได้เด้อ เอาสี กาบไล่นี่แหละเอา แข้งขาทกขาถอนบ่ได้ไม่อ้วนเนาะ หางยาวดีเด้อขาทกขาถอนได้แม่เพิ่นเด้อครับนี่เอา นี่ครับยาวดีลำตัวดีเอาสูง140บวกคือว่าสูง นี่นะครับเด้อนี่เอานี่แม่ลูกยืนเฮี้ยงกันนี่แหละลูกเมียนะครับเด้อ เป็นลูกที่สองเนาะ เอาลูกที่สองลูกเมีย นะครับ37,000ไม่อ้วน37,000นะครับต่อรองได้37นี่เนาะ เอาเบอร์โทรไม่อ้วนครับ
093
093
814
814
5698
5698เอา หอยนิรันดร์ แม่อ้วน จากอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับ ครับ โอ้อยู่ในโฮมนี่ของห้อยใดเนาะในโฮมนี่ แม่นดีบ่
แม่นี่ล่ะ
ห้อยหยังก็ลืมซื้อพอลืมซื้อเหรอ
อ้อยจ้า
ห้อยต้า
อ้อย
โอ้ห้อยพ้อยห้อยพ้อย ห้อยพลอยอันนี้ผู้ซื้อบ่ครับนี่ เอามาน้ำกันบ่
มาเบิ่งมาน้ำกัน
โอ้มาน้ำกันเด้อ ห้อยพลอย
จ้า
ห้อยพลอยห้อยเมฆเด้เนาะ
ยังตลาดจ้า
โอ้ย่างตลาดเด้อห้อยพลอยโอ้จำ
บ่ค่อยได้เห็น
ตัวผู้ตัวผู้
จ้า
เท่าไหร่ล่ะครับนี่
ตั้งหาจ้า
25 25 <laughs> เพิ่นก็เป็น รูปร่างดีเนาะเอาโหนกตั้งๆนี่แหละเด้ออ้าวแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ค่ะ
25,000เพิ่นจักปีแล้วครับนี่
7อัน6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่าเอา6 เดือนกว่าเด้อ25เอาบ่มีตำหนิหยังเด้อครับเด้อ สูงประมาณเท่าไหร่ห้อยพลอย
แต่สิบ่รอดได้120กว่าอยู่บ่
120ขึ้นเนาะ
จ้า
120ขึ้น25,000เนาะ
จ้า
แม่นบ่ครับสองตัวน่ะ
บ่ค่ะ
ได้ตัวเดียวนี่บ่
จ้าได้
โอ้ได้ตัวเดียวเอาเบอร์โทรครับ
90
090
575
575
3345
3345
จ้า
หอยพลอย
จ้า
จาก
ยังตลาดจ้า
ย่างตลาด โอ้ยลืมเลยนี่เอาหอยพลอยย่างตลาดเด้อโทรมา25,000ถูกๆครับ
ค่ะ จ้า
ขอบคุณหลายครับ ว่าอย่างไรครับแมนบ่ทราบพี่ ของมันสุพัฒน์ฟาร์ม สุพัฒน์ฟาร์ม นะ เราไปทางไหนมา
ไปบ้างคะ
โอ้สุพัฒน์ฟาร์ม สุพัฒน์ฟาร์ม ทางไหนนะครับงัวบ้านนี่ แม่นอยู่บ่ครับนี่
แม่นงัวคักๆหรอก
งัวคักๆแล้วบ้าน งัวคักๆแล้วติ
ว่าได้ขายอยู่มันหลุดหลาย
<laughs> ลูกเพิ่นบ่ครับนี่ ลูกบ่นี่ ลูกเมียหรือลูกผู้ล่ะครับนี่ เบิ่งเอา ลูกผู้นะครับลูกผู้ เอาลูกผู้ลูกแรกลูกสองครับ ลูกสองนะครับเพศผู้ ลูกสองนะครับเอาไงล่ะ เอาแม่เพิ่นนี่งัวเนี่ยนี่ดำ นะครับสิไปทางแอ่งกัดพุ่นแล้วครับเด้อแบ่งกัดเอา สูงร้อยเท่าไหร่แม่เพิ่นนี่ ประมาณ30ได้เนาะก็25ขึ้นเอาต่ำๆไปยาวดีเด้อ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูก พ่อเปิดเท่าไหร่
เปิด28
โอ้28,000นะครับแม่ลูกเด้อลูกฝูเด้อเป็นลูกแรกเนาะ
ลูกสอง
โอ้ลูกสอง ลูกตัวที่สอง28,000อ้าวถูก โคมเดียวพ่อ เบอร์โทรเลยครับ
จำบ่ได้จำบ่ได้
โอ้จำเบอร์โทรบ่ได้ โอ้ ขอบคุณหลายนะครับเด้อบ่เป็นหยัง เอาพ่อเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้เลยครับเด้อ แม่ลูกของผู้ใดครับเนี่ย ของท่านบ่ ของท่านบ่ แม่ลูกหัวโล้นๆนิ่งๆหัวโล้นๆนิ่งๆเชื่องดีๆนี่ เปิดเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูก
43,000
43,000ต่อรองได้แม่ลูก เดี๋ยวเบิ่งลูกผมกันเด้อ แม่ลูกแม่ลูก ลูกเมียเนาะ ลูกตัวเมีย เอา43,000ลูกเมียลูกแรกลูกสองครับนี่ ลูกที่สองเนาะ ลูกตัวที่สองนะครับเป็นตัวเมีย เอาลูกตัวที่สองเป็นตัวเมียแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ150ขึ้นเนาะเอา โอ้ นิ่งดีเชื่องดีเป็นเรื่องหางยาวเด้อเล็บดีเอาบ่มีตำหนิเนาะ แข้งขาบ่มีตำหนินะครับเทิงแม่เทิงลูกเด้อเอาเชื่อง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  นี่แม่นี่นิ่งๆหัวโล้นๆเอาเป็นตะเลี่ยงนะครับนี่เด้อชึบ เอาลูกเมียเพศเมียลูกตัวที่สองนะครับ ในราคา43เบอร์โทรเลยครับบัดนี้093 454 1974เอา43,000นะครับแม่ลูกเอาไปเลี้ยงครับนิ่งๆนี่แหละเอาลูกใหญ่แล้วล่ะนี่เด้อ ห้อยหยังครับ
ว่าฮ้อยออดบ้านสามหมอ
โอ้ ห้อยออด
แม่น
บ้านวังสามหมอเสียลายคือเก่า
หลายอยู่
อยู่หน้าอำเภอ <laughs> เอาขอบคุณหลายเด้อ เอาขายดีเด้อครับเด้อ มื้อนี้เสียงค่อยยังหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกบ่ครับ ฝนตกนี่เสียงที่ค่อยเด้อกันแดดออกนี่เสียงที่แห้งบ่ครับบ่ <laughs> <laughs> กันฝนตกนี่เสียงสิค่อยได้ครับเด้อแต่แดดออกนี่เสียงสิแห้ง ว่าจังไดเนาะทางกันเบิ่งกันนะทางกับพี่ เสียลังไปทางใดบ่นี่ เอาของเฮาก็ได้นี่แม่หยังนี่ครับแม่เดียวๆนี่บ่ แม่แยกลูกได้ลูกไม่จักตัวเอาเป็นแม่สาวบ่เปิดเท่าใดล่ะครับ
140
40,000ถ้วน40,000ถ้วนเอาแม่สาวเด้อ
140
140บวกเนาะ อายุเพิ่นประมาณจัก2 ปีกว่าบ่
แม่นครับ แม่สาวแม่สาวท้องแรก
2 ปี กว่าๆนี่แหละเนาะ ส้นสองนี่แหละเนาะ เอา แข้งขาบ่มีตำนี้
รับประกันตำหนิซุอย่าง
อ่างท้องใหญ่ดีเด้อเอาบ่มีตำหนิเด้อเอา40,000ถ้วนๆ ต่อรองได้ ได้ตัวเดียวบ่ครับบ่ มีอีกบ่
บ่ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
092
092
264
264
6019
6019เนาะเอา40,000ถ้วนนะครับยังต่อรองได้เด้อบ่มีตำหนิหยังจังแนว เอานะครับห้อยหยังเนาะล่ะ
ห้อยเบลครับ
ห้อยเบลจากไสครับ
น้องกรุงศรีครับผม
ห้อยเบลจากหนองกรุงศรีนะครับเด้อเอาโทรมาเบอร์นี้ เสียลังไปทางใดมันมีหยังบ่ล่ะ
แต่หมู่นี่นะพ่อน รอเจเลีย
เป็นตัวเมียบ่
เมียนครับ
เอาลองเบิ่งกันนะท่าน หามีผู้อยากได้ เล่น้อยๆเท่าไหร่ครับนี่
เอ้น้อยๆ16,500ครับ
16,500แม่นางน้อยนี่นะ16,500สูง120นี่เนาะ
ครับประมาณ
16,500นะครับเด้อเอาเป็นข้อเลยเด้อเอาพี่น้องได้16,500ถูกๆครับ เอาสูง120บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีเด้อเอาเบิ่งใกล้ๆเขาได้ครับ16,500เอาเป็นแม่ซาโลเล่สาวน้อยนะครับนี่เด้อนี่ เอา ข้อเลยข้อเลยนะครับ แดงๆนี่เท่าไหร่
27,500ครับ
27,500แม่นางบ่นี่ก็ได้ แม่นางนะครับสีแดงดีเด้อเอา อ่างท้องใหญ่ๆนี่แหละ27,500สูงเท่าไหร่ล่ะครับบัดนี้ สูงเท่าไหร่ล่ะนี่120บวก กี่โพนใหญ่ๆนี่ล่ะติ เอาแข้งขาไม่มีตรงนี้ ไม่มีอ๋อทั้งใต้ก็เห็นอยู่นะครับเอาสีนี่แล้วแดงดีเด้อ ขอบหูดำๆนี่หูสั้นๆนะเป็นบามันแดงนะครับเด้อบามันแดงเอาเนื้อหนังเพิ่นดีนี่อ้าวหางยาวหางลามดี27,500เมื่อแล้วบ่ครับบัดนี้ อันนี้ก็แม่นางคือกันบ่ โอ้ตัวผู้ เท่าใดแล้วตัวผู้ทั้งสอง
8,000หรอวะ
บ่ถึงหมื่นบ่ถึงไหน
บัวครับ
8,000น่ะ
แม่น8,000ซื่อ
8,000ซื่อๆนี่บ่ถึงหมื่นเนาะตัวนี้เนาะเอาตัวผู้ตัวนี้เด้
ตัวนี้ว่าสิขาย13,500
13,500ตัวนั้น8,000เนาะ
ครับ
บ่ถึงหมื่นเนาะหมดแล้วเนาะบัดนี้
ครับ
อ้าวเบอร์โทรครับบัดนี้
080ครับ
080
973
973
5458
5458
ครับโชคพรใจฟ้า
โชคพรชัยฟาร์มเอาโทรมาเลยเมื่อยบ่ดีนะครับเด้อ อ้าวขอบคุณหลายๆ ของผู้ใดเสียจังๆม่วนอยู่นี่ เฮ้ยของท่านอยู่บ่ ของผู้ใดติ เอาที่มีเจ้าของนี่ แม่ลูกนี่
นี่เจ้าของพระเอก
พระเอก
พระเอกลูก
<laughs> โอ้ย
พระเอกใจไม่ว่าดีครับ
ลูกสาวบ่ดิ
แมนครับ
ตัวเมียเด้อครับ ข้างกายแม่อยู่นี่แหละ โอ้ยคือหูเด้อเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเป็นตะเลี้ยงตัวสันเนาะ ลูกแรกลูกสองล่ะครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ ห้อยทัดเลยบ่ได้นี่
ให้ทัดไม่ว่าดีครับ
โอ้ยพระเอกทัด เอาแม่ลูกเด้อลูกตัวที่สองลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่ละบาทนี่
เปิดที่29เลย
49บ่ถึง50,000เนาะ49เด้อยังต่อได้อีกเด้อ49เอาลูกเพิ่นก็สมบูรณ์เนาะ120ละมั้งลูกเนาะ120ขึ้นแล้วเนาะลูกเพิ่นก็ได้ความสูงแม่ก็ได้130พุ่นแล้วเนาะ เอาลูกทั้งใต้ดีเด้อครับเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิดอกเอา นี่ข้างกายแม่อยู่โอ้ยนิ่งเลี้ยงแล้ว
ไปเลี้ยงครับ
เนี่ยนิ่งคือเจ้าของนี่เนาะ โอ้ยเชื่องดีเนาะ นี่นะครับเด้อเป็นตะเลี้ยงได้เชื่องครับเขาไว้ใกล้บ่มีตำหนิเด้อแข้งขา ขาถกขาถอนบ่ได้ ประกันให้เด้อขาถกขาถอนเอาทั้งใต้ดีนะครับ ทั้งใต้ดี แข้งขาดีเอาดีหมดทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละ ชบ นะครับเอา ลูกที่สอง ลูกเมีย
ครับ
49,000
แม่กระท้องเลยครับ
ลูกมันจะบาทครับ ลูกมันจะบาท
ทั้งสามครับ แม่กับข้าวที่หาร้อยครับ ครับประกันครับ
<laughs> ผู้สนใจผู้สนใจ
บ่ว่าหรอกครับ
ผู้ที่สนใจ
ครับ แม่ครับ
<laughs> 49เนาะ
ครับที่
ได้ยินว่าแยกเลี้ยงลูกเท่าไหร่ก็
แยกลูก กับข้าวสาม
23เนาะแม่เด้ เอาจังว่ากัน
หา
25 23 25 49
ครับ
เอาแยกจังคุยกันเด้อ
ครับผม
ครับห้อยทัดนี่เด้อเอา49แม่ลูกนี่เด้อเอาสมบูรณ์สมบูรณ์
ครับ
เบอร์โทรครับบัดนี้
065ครับ
065
927
927
0396ครับ
0396
ครับผม
พ่อทัด จากอำเภอเมยวดี
ครับชุมพรครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลชุมพร
ตำบลชุมพรตำบล
เอาโทรมาบ่นี้เด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายพ่อ
คร
ขอบคุณหลายัครับขอบคุณหลาย
บ
แม่นี่ ของใครเอ่ย ทางใดของเฮามีบ่ แดงๆของผู้ใดครับเนี่ย ใส่ล่ะหอยหน้ามีบ่ ไม่มี วันนี้ไม่มี แม่สวยๆจะไปทางไหนเบิดเนาะ กำลังต่อรองกัน กำลังต่อรองกันอยู่ครับบริเวณนี้
พญาถาขาสั่นมาบอกเพิ่นได้ไหนงัวพญาถาขาสั่น
ใส่เยถาคาสัน
คู่นั่นคู่นี่แหละพญาถา
เยถาคาสัน
ได้ครับผม
ใส่เยถาห้องเยถา
ถาขาสั่นนี่นะ สายา
เหลือ3ตัวครับ
เหลือ3ตัว
ครับ
เยถาคาสัน
นั่นก็บาทครับ
หมื่นกว่าบาท หมื่นเท่าไรครับนี่
12,000ครับผม
12,000
ครับผม
ได้ลูกมาจากโตแล้วเนี่ย
ลูกไปแล้ว
ลูก2ตัวบ่
ครับผม
2ตัว
ครับ
หมื่น
ครับ
สูงเท่าไรครับเนี่ย120บ่
ข้าวกล้วยครับ
120
ประกาศต้องหาครับ ไม่มากเล่บ่
เอา เล่ดำๆนี่ เล่นี่นะ
เล่ให้
เล่นี่บ่
ครับผม
เอาเล่ดำๆนี่นะ หมื่นเท่าไรเล่ดำๆ
ราคาเดียวครับผม ราคาเดียวกัน
13,000
ครับผม
13,500
บ่หอด500แล้ว13,000มาซื้อเฮ้ย
13,000 ที่ซื้อนี่นะ
ของถึกไหม
ตัวละ 13,000 สองตัวนี่25,000
ครับผม ครับ เอา24,000ก็ได้
<laughs>
คุยกัน
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มี
อันนี้ได้ลูกจักเอาต่อรองได้บ่ได้ต่อละ25,000 ถูกๆเลย
เอ อ
24,000ก็ได้
สี่ก็ได้
เอา 13เบอร์โทรยายถาเด้เบอร์โทร
จ้า 061
จำได้บ่เนาะ061
170
170
2145
2145
ถูกต้องครับผม
พ่อใหญ่ถา
ขาสั่น
ขาสั่น
คือเก่า
จากวังสามหมอ
จ้า
มองแขนหลายๆเอาถูกเลยมื้อนี้
บางแข
มื้อนี้ถูกเลยมื้อนี้
ผู้เฮา ครับ
ถูกขนาดมื้อนี้
แม่
เอาขอบคุณหลายยายถาเด้อ
ครับ
ยายถาขาสั่น
ครับผม
สูงอยู่ได้แต่ว่าขาสั่นนี่
หัวงอกความ
คือเพิ่นมักใส่กางเกง
หัวงอกความ
โอ้ยหัวขาว
อ้าวนี่โอ้อ่างท้องใหญ่ๆ
ตัวที่สามอยู่ท้อง
โอ้ได้ลูกสอง
ถามมันก็บอกนะ
37,000ถูกอ่างท้องลึกๆเอาความสมบูรณ์ยังไงเด้อแม่ลูกสองเพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
โอ้บ่ได้วาดเบิ่งนะบ่30
130นี่แหละเนาะ
บวกอยู่บ่
ประมาณนี้เด้อเอานี่ถือว่าใหญ่ๆหนาๆล่ะครับเอาสมบูรณ์เด้อแม่เด้อ37,000เนาะ
ครับเปิดไว้ 37,000
37,000 เด้อแม่ลูกสองเอา37,000ถูกๆตัวเดียวนี่บ่ครับบ่
แม่นครับ
เอาเบอร์โทรครับ
092
092
473
473
1353
1353เนาะ
ห้อยหวังฟังสามหมอ
37,000ห้อยหวัง
ฟังสามหมอ
วังสามหมอ
ครับ
มานำพ่อใหญ่ถาขาสั่น
แม่นครับ
<laughs> พ่อใหญ่ถาขาสั่น โอน เอาขอบคุณหลายนะครับห้อยหวังเด้อเอาโทรมา37,000ครับ
เปิดไว้ครับ
37,000ขอบคุณหลายครับ ยังต่อรองได้
พี่ของเราจะขาย
แม่นี่ตัวผู้ตัวไหนว่าเป็นแม่ ใส่แล้วครับมีบ่งัวบ่นี่
จะงัวเพิ่นนะครับ
มีแต่งัวเพิ่นบ่ โอ้เพิ่นไปแล้ว
โอ้เพิ่นยางไปแล้ว
ให้เฮานี่บ่แม่นเจ้าของเนาะ เอา งัวหลายอยู่ครับแต่ว่าบ่มีเจ้าของทางกับนี่ งัวเยอะแต่เจ้าของไม่มี ใช่แล้วครับมีบอลงัวบ่ ฮะ
นี่ครับ
โอ้แม่นี่บ่ แม่สาวหรือตัวผู้นี่
ตัวแม่ครับตัวแม่
แม่สาวเนาะ เป็นแม่สาวเปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
เปิด 30,000
30,000ถ้วนๆสูงเท่าไหร่ครับ
ว่ามันเป็น140
ประมาณ140เนาะ อายุจักปีแล้วครับนี่
ปีปลายครับ
ปีปลายแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ปีกว่าๆแข้งขามีหนึ่งเด้อ30,000 บาท
ผมมีแบบนี้
30,000 บาทนะครับเด้อบ่มีตำหนิเป็นแม่นางนะครับเด้อ ปีปลาย ปีปลายเอาสูงประมาณจัก140แข้งขาดี บือลึงได้อ้าวไม่มีตำหนิเนาะ ตัวเดียวนี่บ่ครับบ่ เอานี่30,000เด้อครับเด้อเอาตัวนี้พร้อม
ตอนนี้ว่า23,000
23,000แม่นางคือกัน 23,000สูงร้อยเท่าไหร่ครับ นี่130ปลายเนาะ130ปลายเด้อ เอาแข้งขาทกขาถอนบ่ได้ ถกถอนไม่ได้นะครับเอาทั้งไตก็ดีอยู่เอาต่อได้นะเนาะ23,000ทวนใส่อีกครับบัดนี้23,000แม่ลูกแม่ลูก แม่ลูกผู้ 35,000
ลูกก็งามอยู่
ลูกแรกลูกสองครับ
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่สองครับเป็นเพศผู้เด้อ ลูกตัวที่สองเพศผู้นะครับเป็นเพศผู้ลูกตัวที่สอง แม่เพิ่นกะทิร้อยเท่าไหร่ครับ 130ขึ้นเนาะหางยาวแข้งขาวิ่งแบบนี้เนาะ อ่างท้องลึกดีเลยครับเอานิ่งดีเด้อแม่เด้อแม่ลูก35,000 35,000เลยครับแม่ลูกแม่ลูก แม่ลูก35,000เนาะ เอาเนี่ยเด้อโค้งสั่งยังไงเลยครับอ่างท้องลึกๆใหญ่ๆ35,000ครับแม่ลูกเนาะหมดแล้วบ่ครับบ่ หมดแล้วบ่ครับบ่ เอาเบอร์โทรครับ 062 134 3292 ห้อย ห้อยป่าจากอำเภอเตาง่อยสกลนคร เอาโทรมาเลยเด้อ เอาขอบคุณครับ <laughs> แม่ลูก แม่ลูกบ่ครับบ่ โอ้แม่ลูกเท่าสาวน้อยนี่แม่นบ่นี่
แมนครับ
โอ้สาวน้อยนี่ก็แม่นบ่
แมน
เท่าใดครับสาวน้อยนี่
3
23ใส่เมาสวยๆนี่ล่ะ โอ้23เพิ่นจักเดือนแล้ว
ท่านพ่อปีครับ
ท่านพ่อปีเนาะ งัว6 เดือนนี่มั้งไงประมาณนี้เนาะ6-7 เดือนนี่เด้อ เอา6-7 เดือนเด้อครับสูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่ก็ครับนี่
ผมไม่ได้วัดเพิ่นครับปุ๊บไง
125ขึ้นได้ดอกเนาะสูงอยู่เด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อแม่นางน้อยเด้อครับเด้อ ประมาณจัก7 เดือน23,000ต่อรองได้เนาะ23,000บัดนี้แม่ลูกลูกผู้บัดนี้
ลูก
ลูกสองบ่ครับนี่
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นลูกแรกของเพิ่นเนาะเป็นลูกผู้ลูกแรกเนาะเปิดเท่าไหร่ล่ะครับแม่ลูก
45
45เนาะ
ครับ45
โอ้แม่โค้งสร้างใหญ่ตัวนี้ แม่โค้งสร้างใหญ่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณไม่ได้วัด
150
ครับ
ฮอดอยู่บ่ประมาณเนาะ
ประมาณนี้นะ
ประมาณ150แข้งขาบ่มีตำหนิแม่เพิ่นก็ได้ขาใหญ่ดี
บ่มีครับบ่มี
นะครับยาวดีเด้อเอา อาจสิตกน้ำเลี้ยงนิดหน่อยบ่
ครับครับ
เอา
งัวลูกเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกนะครับลูกแรกเด้อ เดี๋ยวผมถ่ายอ้อมให้เบิ่งเด้อ เอาหางยาวๆหางยาวๆนี่ล่ะเด้อเอา
ต่อได้ครับ ลูกเดียวครับ
งัวลูกเดียว เพิ่งได้ลูกตัวเดียวนะครับเด้อเพิ่นอาจสิตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย เอาบ่เป็นหยังเด้อครับสูง150ถือว่าสูง สูง150ถือว่าสูงบือเรื่องได้ทั้งใต้แข้งขาดี นะครับนี่ลูกเพิ่นเด้อเป็นลูกไส้นะครับเด้อเป็นลูกแรก เอาเป็นลูกแรกนะครับเอาสมบูรณ์สมบูรณ์ สมบูรณ์ เอา45,000เนาะ
ครับครับ
เอา เบอร์โทรครับบัดนี้
062
062
295
295
0126
0126แม่นางน้อยนี่23,000เด้อ อันนี้45,000ต่อรองได้ห้อยหยังเนาะครับ
ห้อยที่ครับ
โอ้ห้อยที่จากกาฬสินธุ์เนาะ
ครับครับ
ห้อยที่กาฬสินธุ์เด้ออ้าวนี่ครับ เอาต่อรองได้เด้อสวยๆเอาขอบคุณหลายๆครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชม นะครับ สวัสดีครับ